สำหรับวันนี้นะคะก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้จังเถินนะคะเจอกันในช่องหุ้นไทยุคน,นอกนะคะสำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่ดีกระดิ่งแจ้งเกินไว้ด้วยนะคะและเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการขโมยเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะประจำนะคะวันที่3นะคะ เดือนกรกฎาคม2566นห้อยหกนะคะหวยลาพัฒนาวันนี้แอดให้ลูก2นะคะเจาะให้เม็ดเดียว29นะคะหวยเลาพัฒนาลู 2, ้2เจาะ29นะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดปาที่ต้องขอขอบคุณทุกๆท,ท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหวยเลาพัฒนาของแอดนะคะ แอปปาี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังๆมีตังใช้ทุกคนเลยนะคะแล้วกลับมาพบก,กันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ